ถ้าเป็นบ้าบิ่นจะเป็นกล่องละหกสิบห้าจะมีแป้งดำแป้งขาวนะครับ แล้วก็เป็นแป้งสองสีนี้อยู่ในแผ่นเดียวกันครับ เป็น two-tone ครับ ข้างในจะเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมหมดเลยครับ ผสมอยู่ในแป้งอยู่แล้ว ครับผม
อ่าผสมอันนี้อัน
two-tone หนึ่งนะครับ ได้ครับ ประมาณห้านาทีครับพอดีมีเตาก่อนหน้าครับ
โอเคโอเค
ผมว่าเรา
ร้านชาใช่ไหมจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ผมว่าคุณคุณพี่
เอา บอกแล้วว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
จริงเชื่อแล้วเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวพี่ไปรับของที่ต้นทางก่อน ไปปลายทางต้นทางเลยใช่ใช่ไปปลายทาง อ่าค่ะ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  การการค่ะ
เยอะไหมครับปีนี้
ก็พอได้ ไปเดินยัง
ยังเลยครับ ขอบคุณนะครับขอให้ขายดีครับขอบคุณครับเหลือ
ค่ะพี่ขายดีค่ะขายดีค่ะ
two-tone อีกหนึ่งกล่องครับ two-tone ครับ นี่ได้แล้วครับ two-tone ครับบ้าบิ่น two-tone ครับแบบ half แป้งข้าวเหนียวดำกับแป้งข้าวเหนียวขาวอย่างละครึ่งกล่อง